สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ นี่ก็ใบไม้เป็นสีเหลืองทองแล้วนะคะทุกคน เพราะว่าเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิจะเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะ ก็จะเห็นใบไม้ผลิหล่นเต็มเลยนะคะทุกคน สีก็ออกสวยๆ สวยอีกอย่างสวยอีกแบบหนึ่งเนาะ ตอนช่วงฤดูใบฤดูใบไม้ผลิก็จะออกเขียวชอุ่มนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นสีทองทอง ก็เป็นสีทอง เหลืองทอง สีน้ำตาลนะคะ ก็จะสวยไปอีกรูปแบบหนึ่งนะคะทุกคน อ่ะ เรามาเล่าข่าวกันเนาะนะคะ วันนี้ก็มีหลายข่าวให้ติดตามนะคะ ทางเกาหลีตอนนี้เขาก็ปราบนะคะ ผีน้อยที่อาละวาดอยู่ในประเทศเขานั่นแหละค่ะ คือทุกทุกประเทศถ้าเข้าไปแบบผิดกฎหมายนะคะ ทางเกาหลีเขาก็จะจัดการตอนนี้เนาะ จัดการให้หมดเลย Bonjour toi ça va <laughs> เฮ้ย Bonjour madame
Vous allez bien?
Oui, ça va, merci vous.
Oui.
<laughs> Bien promenade.
Oui, je ramasse pour le lapin.
Ah, d'accord. Oui, c'est vrai, c'est bien, bientôt. Hein?
Oui, pissenlit pour le lapin.
Ah, d'accord.
J'ai un petit lapin nain.
Ah, et vous, il y en a combien? Beaucoup?
J'ai un lapin, six chats et deux chiens.
Ah, d'accord. C'est pour eux.
Famille, famille nombreuse.
<laughs> Ok, bonne journée, au revoir.
En balade?
ทักทายเพื่อนบ้านเสียงรถมอไซค์เนาะ ก็จะดังกว่าบ้านเราหน่อย มันก็เหมือนไอ้รถอะไรนะ ไอ้แปดสูบใช่ไหม ก็จะดังแบบนี้แหละค่ะ อ่ะ เรามาเล่าข่าวนะคะ พอดีก็ได้เห็นนั่นแหละค่ะ ข่าวที่ทางเกาหลีเขาปราบผีน้อยเนาะ ยิ่งตอนนี้นะคะ คนที่เป็นเขมรก็จะถูกแบบกวาดล้างหน่อยนะ เพราะว่าออกไปประชุมออกไปประท้วงไง ออกไปประท้วงที่ประเทศเขาไงคะ คือจับกลุ่มประท้วง บอกจะหยุดจะหยุดงานทั้งประเทศกันอะคือไอ้แรงงานเขมรพร้อมใจนัดจะหยุดงานกันว่าเงินว่างั้นเถอะในตอนที่ออกไปประท้วงนะคะ ว่าอย่ามาดูถูกประเทศเขา แต่ออกไปท้วงที่ประเทศอื่นนั่นแหละค่ะ มันก็เลยทำให้มีปัญหาเนาะ คนไทยเราเนี่ย จะไม่ค่อยไม่ค่อยออกไปประท้วงแบบนั้นหรอก แต่จะออกไปในลักษณะเชิญชวนทุกคนมาสังสรรค์ มาร่วมแสดงความยินดีหรือ มาทำในสิ่งดีๆกิจกรรมดีๆมากกว่านะสำหรับคนที่มาอยู่ต่างประเทศนะคะ ก็จะมีลักษณะอย่างนั้นมากกว่า คือจะไม่ออกไปชุมนุมให้ประเทศอื่นวุ่นวายว่างั้นเถอะค่ะ คือประเทศไทยของเราคนไทยของเรา ก็จะนิยมสร้างสรรค์มากกว่านะ ว่า ทำยังไงเรามาอยู่ต่างประเทศ คนในต่างประเทศ เขาจะไม่รังเกียจเราประมาณนั้นแหละค่ะเนาะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เมื่อเรามาอยู่บ้านเมืองของเขาเนี่ย เราก็ต้อง เคารพกฎหมายบ้านเมืองของเขานั่นแหละค่ะ ให้บ้านเมืองของเขา สงบสุข เขาไปอยู่บ้านเมืองเรา ก็ต้องเคารพกฎหมายบ้านเมืองของเรา บ้านเมืองของเราก็สงบสุขนั่นแหละค่ะ ถ้าคนไหน เข้าไปอยู่ประเทศอื่นแล้วไปสร้างความวุ่นวาย ประเทศนั้นก็จะไม่สงบสุขนะคะ เหมือนต่างประเทศเนี่ย คือ ถ้าถ้าฝั่งยุโรปเดียวกันเนี่ย หรือ ตะวันตกเนี่ย เขาก็จะฟรีวีซ่ากันใช่ไหมคะ คือ ให้เข้าให้เข้าเมือง แบบ ไอ้ ไม่ไม่ไม่คือคือเปิดรับอะว่างั้นเถอะ พอเปิดรับมากๆ คนที่เข้ามาอยู่ ไม่ค่อยเคารพกฎหมาย พอไม่เคารพกฎหมาย มันก็จะมีอาชญากรรม อาชญากรเต็มไปหมดนะคะ จี้ปล้นกันตอนกลางวันแสกๆนี่แหละค่ะ มันมีเยอะแต่เขาไม่เสนอให้ประเทศไทยเห็นแค่นั้นแหละค่ะ นะ อันนี้บอกเลยนะคะ มายเลิฟเจถึงแอนตี้กับไอ้คำว่าฟรีวีซ่านี่แหละค่ะ เพราะเมื่อไหร่ที่ฟรีวีซ่า คนก็จะเข้าประเทศแบบ ถ้าบ้านคือ ประเทศเขาขนาดคัดกรองกันแล้ว มันยังมีคนในลักษณะแบบนั้นเข้ามา ยิ่งประเทศเราเนี่ย ตอนที่ฟรีวีซ่าเนี่ยไม่เคยคัดกรองอะไรเลย ใครอยากจะเข้ามายังไงก็เข้ามานะคะ เป็นอาชญากรรมเข้ามาอยู่ในประเทศไทย มาทำไอ้พวกสแกมเมอร์อะไร เขาเรียกบ่อนพนันเยอะแยะไปหมดนั่นแหละ ตอนนี้ก็กำลังปราบปรามกันอยู่นั่นแหละ และมีการออกมาแฉกันเกิดขึ้นนั่นแหละค่ะเนาะ ทีนี้พอมันเป็นแบบนั้น ทางเออ เขาเรียกอะไรทางเกาหลีเขาก็เลย จะ คลีนประเทศของเขา ไม่ให้มีคนที่ผิดกฎหมาย เข้ามาลักลอบทำงานในประเทศเขานั่นแหละค่ะ มันก็เลยเกิดการกวาดล้างกันเกิดขึ้น นะคะ บางคนนี่กลัว เพราะตัวเองไม่มีวีซ่า นะคะ ถึงมีตอนเข้าไปเข้าไปนามนักท่องเที่ยว พอหมดวีซ่า ก็ลักลอบอยู่ทำงาน เกิดการกลัวเมื่อเจ้าหน้าที่เขา กวาดล้าง ก็จะหนีจ้าละหวั่นบางคนก็ นะคะ กลัวมาก คือรีบหนีอ่ะทำให้ตัวเองไม่ปลอดภัย ก็ตุยไปก็มี ตุยไปจากตัวเองกลัวกลัวสิ่งที่ตัวเองทำความผิดนั่นแหละค่ะ ไม่ใช่เจ้าหน้าที่เขาทำผิดนะคะ ตัวเองผิด กลัวความผิด หนี แล้วไม่ห่วงชีวิตเจ้าตัวเองนะไม่ห่วงชีวิตเจ้าของอะ่ะ ไม่ห่วงชีวิตตัวเอง ก็ไปตุยแบบ ตก ตก ไอ้อะไรนะ ชั้นอะไรพวกนี้แหละ นะคะ แล้วนักสิทธิก็ออกมาประท้วงนั่นแหละ ว่าทำเกินเหตุทำเกินไป ตัวเองทำความผิดกฎหมายบ้านเมืองเขา จะไม่ให้เขาปราบปรามได้ไง ถ้าตัวเองเข้าไปแบบถูกต้องตามกฎหมาย ไม่ทำผิดในประเทศเขาจะกลัวอะไร อย่างมากเขาก็ส่งกลับ ลักลอบทำงานในประเทศเขาอะขึ้นแบล็คลิสต์ไม่ให้เข้าประเทศเขา ก็กลับประเทศตัวเอง ตัวเองก็มีชีวิตอยู่เหมือนเดิม แต่การกระทำคือกลัวความผิดของตัวเอง ตัวเองทำผิดกฎหมาย แล้ว หนี หนีจากตุยจากการหนีของตัวเองน่ะ นะคะ ถ้าว่าเจ้าหน้าที่เขาจับกระบอกข้าวหลาม แล้วกาดใส่คนที่เข้ามาอยู่ในผิดในประเทศบ้านเมืองเขาแบบผิดกฎหมายเนี่ย เราควรประณาม แต่อันนี้ไม่เลย เจ้าหน้าที่ลงตรวจ พื้นที่ของเขา ตัวเองผิดอยู่แล้วไง หนีความผิดเนี่ยแล้วจะให้ไปโทษเจ้าหน้าที่เขามันเป็นไปไม่ได้ คนเรามันต้องเคารพกฎหมายบ้านเมืองของเขาอะนะคะ มันถึงจะอยู่กันอย่างสงบสุขได้อะ ถ้ามีคนไปละเมิดน่ะละเมิด คนนี้ละเมิดคนนั้นละเมิดกฎหมายก็คุมใครไม่ได้ ถ้าเจ้าหน้าที่บ้านเมือง ไม่บังคับใช้กฎหมาย เหมือนประเทศไทยเราเนี่ย หลับหูหลับตาข้างหนึ่งเนี่ย เกิดอะไรขึ้นมากมายในประเทศไทยเราเห็นไหมตอนนี้เป็นไง นะคะ นี่แหละคือ ถ้าเราเป็นเจ้าหน้าที่ ไม่บังคับใช้กฎหมายให้มันเข้มงวดเนี่ย มันก็จะมีการ นะคะ แบบนี้เกิดขึ้นนั่นแหละค่ะ นะก็อยากให้บ้านเมืองของเราสงบสุขก็ต้องใช้กฎหมาย บังคับใช้ให้ มันถูกต้องนั่นแหละ และคนที่เข้ามาอยู่ หรือคนที่เข้ามาทำผิดกฎหมาย ต่อให้เป็นเจ้าหน้าที่รัฐ มันก็ยังมีเจ้าหน้าที่รัฐคนดีๆ ก็ต้องปราบคนโกงอะถ้าคนดีไม่ทำงาน คนดีไม่ปราบคนโกง สังคมมันก็จะมีแต่คนโกง ใช่ไหมคะ ยกตัวอย่าง เหมือนทุกวันนี้ ไอ้คนที่เข้าไปในสภาเข้าไปเป็นนักการเมืองเสนอตัวเข้าไปเนี่ย แต่ในหัวสมองคิดแต่จะล้มล้างการปกครอง คิดแต่จะแก้กฎหมายเอื้อประโยชน์ให้ตัวเอง ถ้าประชาชนคนไทยหลับหูหลับตา ไม่ไม่ช่วยกันน่ะ บ้านเมืองเราก็จะได้แต่คนชั่วคนโกง นะคะ คนไม่ดีครองประเทศไง แต่เผอิญว่าคนไทยเรา รู้จักผิดชอบชั่วดีเยอะกว่าคนไม่ดี เราจึงเห็นว่ามีคนมากมายออกมาคัดค้านในการกระทำของคนเหล่านี้ และใช้กฎหมายดำเนินคดี คนที่ออกไปทำผิดกฎหมายนั่นแหละค่ะ แล้ว คนไทยเราทุกคนก็ต้องช่วยกันน่ะ ใครทำผิดกฎหมาย คนที่ ต่อให้มีหน้าที่ใหญ่โต เมื่อทำผิดกฎหมายน่ะ คนที่อยู่ในสภา คนที่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐ ก็ต้องบังคับใช้กฎหมายนะคะ หาหลักฐาน เอาผิดดำเนินคดี จะได้เป็นเยี่ยงอย่างให้คนไทยได้รู้ว่าการกระทำผิดกฎหมายเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องที่ดี ทำผิดมันต้องได้รับโทษ ส่วนตัวนะ ไอ้ใครที่มันทำผิดแบบ โกงคนอื่นไปมหาศาลเนี่ยให้คนอื่นเดือดร้อนเนี่ย ประหารเหมือนจีนเลย มันจะได้ไม่ต้องมีใครไปกล้าทำอีกนะ นะคะ ชัดเจนหลักฐาน เปิดเผยให้สังคมรู้ให้ประชาชนรู้ เส้นทางการเงินเส้นทางการโกงของคนเหล่านั้น แล้วโทษประหารชีวิตเนี่ย คนไทยจะไม่มีใครไปคัดค้านเลย เพราะทำผิดจริง หลักฐานเส้นการเงินชัดเจนเนี่ย ไม่มีใครไปคัดค้านกฎหมาย ไม่ให้เอาผิดหรอกค่ะ นะคะ อันนี้ก็พูดประมาณนี้แล้วกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปถัดไปนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ